หล่อได้พ่อ
อ่า
หล่อ ใครร้องหู
หล่อนะ
หล่อได้พ่อ
ตั้งไข่หรือยังคะเนี่ย
ดมอึลูกได้ดมตดลูกได้อะไรเงี้ย
แต่แต่ก็เป็นผู้ชาย
มันเริ่มต้นจาก เด็กสลัมอะเนาะไม่ก็ทำงานรับจ้างไปเรื่อยครับจนวันหนึ่งได้มีโอกาสเจอกับ เรือจ้างแห่งวงการบันเทิงก็คือพ่อป๋องนะครับก็ได้รับโอกาสจากพ่อป๋องเป็นทั้งผู้ช่วยนักจัดรายการเป็นนักจัดรายการแล้วก็อยู่กับพ่อป๋องมา ยี่สิบ ปีจนกระทั่งวันหนึ่งเราก็แยกออกมาแล้วก็มาทำ The Ghost Radio เองตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้ถามว่า มันมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงผมก็ ก็ยังงงๆอยู่ว่ามาอยู่นี่ได้ไงแต่แต่สิ่งหนึ่งที่ผมทำมาตลอดก็คือความตั้งใจในการทำทุกอย่างที่เราทำคือเราตั้งใจหมดแม้กระทั่ง The Ghost Radio เองเราก็ตั้งใจในการทำ มันมาตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้แล้วก็ความฝันอย่างหนึ่งสำหรับคนจัดรายการนะครับว่า เราจัดรายการผีมาวันหนึ่งถ้าเรื่องเล่าของเรามันได้ถูกนำไปสร้างเป็นหนังเป็นภาพยนตร์สักครั้งหนึ่งมันคงจะดีไม่น้อยก็ได้แค่ฝันครับจนกระทั่งเรามาทำหนังสั้นของเราเองจนกระทั่งเรามาคุยโปรเจกต์ต่างๆแล้วก็มาถึงจุดจุดนี้ที่เราได้ ได้ ร่วมในการทำโปรเจกต์นี้ขึ้นมาโปรเจกต์ข้างบ้านซึ่งมันเป็นหนัง หนังที่สร้างจากเรื่องเล่าเรื่องแรกใน The Ghost Radio ที่มันถูกทำเป็นหนังจริงๆจังๆครับ
หลายคนมีพี่แจ็คเป็นไอดอล อยากแบบบอกน้องๆว่าแบบกว่าจะมาถึงวันเนี้ยเราเราต้องแบบว่าอย่าท้ออย่าอะไร
คือถ้าถามว่าหลายคนน่ะคงอยากจะทำเกี่ยวกับงานทางด้านโซเชียลทางยูทูบเบอร์อะไรพวกนี้ทั้งหมดเลยครับมันคือต้องเริ่มจากความรักความชอบก่อนถ้าเราเริ่มต้นจากคนที่เขา สำเร็จแล้วมีอยู่แล้วอ่ะมันมันมันยากแต่ถ้าเราเริ่มต้นจากสิ่งที่เรารักแล้วทำมันมาเรื่อยๆทำด้วยความที่เราตั้งใจมันจริงๆอ่ะเราจะ เราจะรับรู้เองว่าเดี๋ยวคนที่เขาติดตามเราอ่ะเขาจะ support เราเขาจะสนับสนุนเราแล้วแล้วมันก็จะเป็นโบนัสอย่างที่เราได้เห็นนะครับว่าจะเรียกว่าประสบความสำเร็จไหมผมไม่เคยคิดว่ามันคือความประสบความสำเร็จนะ มันยังต้องเดินต่อไปอีกเยอะไปอีกไกลนะครับเพราะฉะนั้นทำวันนี้ให้มันดีที่สุดแล้ววันพรุ่งนี้ก็ทำให้มันดีที่สุดวันต่อไปทำให้มันดีที่สุดทำให้มันดีที่สุดเพื่อคนฟังของเราที่เขารอดูรอฟังเราอยู่อะไรเงี้ย
การที่เราเริ่มต้นจากศูนย์นะคะ มาถึงวันนี้ประสบความสำเร็จ พอวินาทีรู้สึกว่าประสบความสำเร็จมันรู้สึกยังไงบ้าง
โอ้ <laughs> มันก็ มันก็คง มองกลับไปถึงสิ่งที่เราเดินมาแหละครับว่าไอ้ที่เราเดินมาเราผ่านอะไรมาบ้างเราล้มเหลวอะไรมาบ้างเราสะดุดอะไรมาบ้างมันก็เป็นความสนุกอย่างหนึ่งที่วันนี้เราย้อนกลับไปอ่ะณวันนั้นเนี่ยเออวันนั้นเราเป็นแบบนี้นะ วันนั้นเราสะดุดแบบนี้วันนั้นเราแพ้แบบนี้นะแต่วันนี้เรามาถึงจุดจุดนี้ครับบอกว่ามันก็ มันก็รู้สึกขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่ที่ผ่านมารวมไปถึงขอบคุณแฟนรายการขอบคุณทีมงานขอบคุณทุกๆคนที่มีส่วนร่วมทำให้เรามามาถึงตรงนี้ได้
แล้วเราอยากจะต่อยอดอะไรจากกับวงการผีที่เราทำผ่านแล้วแบบมันมันดีขึ้นเรื่อยๆเลยอยากจะต่อยอดอะไรเพิ่มเติม
คือถามว่าถ้าอยากต่อยอดอะไรเหรอตอนนี้เราต่อยอดไปเยอะมากนะครับแม้กระทั่งงานอีเวนต์เราก็ต่อยอดเราทำ The Ghost Halloween เราทำงานวิ่ง งานวิ่งผีครั้งแรกในประเทศไทย The Ghost Run ก็ประสบความสำเร็จเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่วันนี้เราฝันมันมาถึงก็คือการทำหนังการที่มีหนังสักเรื่องหนึ่งที่ที่เราจะได้ดูกันเพราะฉะนั้นทำวันนี้ ทำหนังให้มันดีที่สุดก่อนทำโปรเจกต์นี้ให้มันดีที่สุดก่อนอนาคตค่อยว่ากันวันนี้ถ้าเราทำแล้วมันดีมีเสียงตอบรับที่ดีผมว่าการที่เราเดินต่อไปถึงโปรเจกต์ต่อไปถึงอนาคตอ่ะไม่ยากแล้ว
อ่าล่าสุดเป็นคุณพ่อเต็มตัวแล้วเหนื่อยไหมคะ
ครับ น่ามานี่มานี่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 
วันนี้พา
ถามว่าเป็นคุณพ่อเต็มตัวแล้วเหนื่อยไหม เหนื่อยมาก
ได้นอนบ้างไหมคะ
เหนื่อยเหนื่อยกว่าที่คิดไหมคะหรือว่าเราก็คิดว่ามันต้องประมาณนี้แหละ
อะไรนะฮะ
เหนื่อยกว่าที่คิดไหม
เหนื่อยกว่าที่คิดหรือว่ามันก็เป็นตามที่เราคาดคิดไว้มันจะต้อง
ส่วนมากตอนเราจะไม่เป็นพ่อเราจะดูโซเชียล จะบอกว่าโอ๊ยเหนื่อยนะไม่ได้หลับไม่ได้นอนนะคิดว่าแค่นั้นแต่พอเอาเข้าจริงๆครับมันมีมากกว่านั้นมันมีทั้งการดูแลเอาใจใส่เขามีทั้งการที่เราต้อง support เขาหลายๆอย่างอะไรครับเหนื่อยมากกว่าที่คิด แต่มีความสุขทุกครั้งที่เขามีพัฒนาการที่ที่ดีขึ้นเนี่ยอยากจะคว้าไมค์นี่คือพัฒนาการแล้ว
ช่วยคุณพ่อเลี้ยงขนาดไหนยังไงบ้างคะ
เอ่อผมจะอยู่กับเขาทุกช่วงเวลา อยู่เขาทุกช่วงเวลาตั้งแต่เกิดมาถึงตอนนี้แต่ส่วนมากก็ ถ้าเรากลางคืนนอนเขาก็เดี๋ยวนี้ก็จะนอนนานขึ้นนะครับก็เลี้ยงกับคุณแม่แล้วก็มีพี่เลี้ยงช่วยเสริม นะครับเลี้ยง
คือทำได้ทุกอย่างเปลี่ยนแพมเพิร์สเช็ดอะไร
ทำได้ทุกอย่างแต่ก่อนขี้เดียดขี้เดียดขี้เด็กเหม็นแต่พอมีลูกเองครับมันขี้เดียดไม่ได้ไงเปลี่ยนได้ อ่าดมอึลูกได้ดมตดลูกได้อะไรเงี้ย
แต่แต่ก็เป็นผู้ชายน้อยคนที่จะแบบทำได้ขนาดนี้
ผมว่าผู้ชายหลายคนก็ทำได้นะจริงๆเขาทำได้นะแต่ว่า เราก็ เราก็ เขาก็ลูกเราอะลูกเราเราทำให้เขาได้หมดแหละครับทำได้ทุกอย่าง
แต่แต่ก่อนอาจจะมองว่าผู้ชายต้องไปทำงานไงเดี๋ยวนี้ก็คือเราช่วยกันทุกอย่างทั้งทำงานนอกบ้านแล้วก็เลี้ยงลูกในบ้าน
สมัยก่อนแบ่งกันอย่างนั้นจริงๆผู้หญิงอยู่บ้านเลี้ยงลูกผู้ชายไปทำงานแต่ทุกวันนี้ผู้ชายออกไปทำงานกลับบ้านก็ต้องมาเลี้ยงลูกเพราะว่าแม่เลี้ยงลูกคนเดียวเหนื่อยนะเหนื่อยมากแล้วพลังเขาเยอะ
ค่ะ อ่า ค่ะ
อะไรเงี้ย
คือเราได้ลองสัมผัสตัวเองกับด้วยตัวเองแล้วว่าการเลี้ยงลูกอยู่บ้านนี่ก็เหนื่อยไม่แพ้กับการไปหา
เหนื่อยแต่มีความสุขครับกับการเลี้ยงลูกมีความสุขมากๆทุกครั้งที่แบบเห็นเขาอยากให้เราอุ้มเห็นเขาเขาเห็นหน้าเราแล้วเขายิ้มกับเราอะไรอย่างเงี้ยครับ อ่า
อย่างที่เรา
เป็นคุณพ่อประมาณไหนคะคุณแจ๊ค
ดุไหม
เป็นคุณพ่อที่ไม่ดุไม่ดุไม่ดุ
ตามตามตำราไหมหรือว่าเลี้ยงตามสัญชาตญาณหรือว่าประมาณ เลี้ยงตามผู้ใหญ่
ผมตามใจลูกนะ ผมอะผมว่าผมมันเป็นคนแม่เขาจะดุ แม่เขาจะคอยแบบดุลูกอะไรเงี้ยแต่เราแบบ <laughs> แต่เราก็จะตามใจเขาเอ่อ support เขาอะไรเงี้ยไม่ได้ลูก
แววหล่อมาเลยนะเนี่ย
หล่อได้พ่อ
อ่า
ใครร้องหู
หล่อนะดูสิ
หล่อได้พ่อ
ตั้งไข่หรือยังครับเนี่ย
กำลังจะตั้งไข่แล้วครับแล้วก็ค่อยกระดกก้นขึ้นมาแล้ว
อ่า
อย่างวัยนี้เขาชอบเล่น อะไรยังไงบ้างพี่แจ๊ค
ชอบเล่นของเล่นอะไรชอบเล่นกับเราผมว่าเวลาเราเล่นกับเขาผู้ชายอะเนาะก็จะจับเขาโยนจับเขาแกว่งอะไรเขาชอบแล้วก็ของลงของเล่นพัฒนาการของเด็กปกติเลยครับ
วางแผนในอนาคตกับน้องยังไงบ้างคะ
ก็ให้เขาโตมาเป็นเป็นคนดีของสังคมนะครับแค่นั้นเลยฮะทำอะไรก็ไม่ว่าขอให้เป็นคนดีของสังคมไม่ไม่ทำให้ใครเดือดร้อนแค่นั้นโอเคละ
เขาเหงาไหมคะอยู่บ้าน
ไม่เหงาเพราะว่าบ้านบันเทิงมากเขาจะเล่นกับพ่อ เล่นกับพ่อผมจะเล่นกับเขาตลอด
แบบ
มีจอมีจอไหมคะบ้านนี้บ้านนี้มีจอไหมคะหรือว่าแบบไม่มีโนจอเลย
อะไรนะฮะ โนจอครับโนจอไม่ให้ดูจอเลย
ได้เทคโนโลยี
ใช่ครับเล่นให้เล่นกับเราเยอะๆมากที่สุด
เป็นข้อบังคับของคุณแม่หรือว่าพ่อด้วย
เราตกลงกันคุยกันครับคุยกันว่าไม่อยากให้ลูกดูจอเพราะว่ากลัวเขาแบบจะไม่สนใจ รอบๆข้างกลัวเขาจะเล่นแต่จออะไรอย่างเงี้ย
มีมีอีกไหมคะแทนหรือว่าคุณ
เอ่อตอนแรกว่ามีตอนนี้พอก่อนครับ พอก่อน
อยากการอยากการ
อยากได้ลูกสาว
ไม่ยังอยากได้ครับแต่เอาอันนี้ให้รอดก่อน
หมาย
เหนื่อยนะ
หมายถึงว่าก็อาจจะมีแต่ว่าเว้นระยะนิดนึงหรือว่าพอได้มีแล้วพอดีกว่าคนเดียวพอ
อ่าณตอนนี้คือแค่นี้ก่อนนะดูที่อนาคตอีกทีหนึ่งครับว่าว่าจะยังไงต่อถ้าเขาบอกว่าพ่อหนูอยากมีน้องค่อยว่ากัน
อย่างเวลาเราลงรูปอะค่ะพี่แจ๊คมีแบบชาวเน็ตช่วยเลี้ยงบ้างไหม
ให้เขา
อะไรนะฮะ
มีชาวเน็ตช่วยเลี้ยงลูกบ้างไหม
พี่เลี้ยงออนไลน์โกสเตอร์เยอะมากก็จะเวลาเราลงรูปอะไรพวกนี้ครับเขาจะเป็นเขาจะช่วยบอกนี่นะอันนี้คุณพ่ออันนี้ไม่ได้นะอันนี้อันนั้นนะอะไรอย่างเงี้ยครับ
เยอะเลย
ฟังไหมคะหรือว่าปล่อยผ่าน
ฟังฟังฟังเพราะว่าบางอันเขามีประสบการณ์มากกว่าเรา เราจะไม่ไม่ค่อยอันไหนที่มันที่มันควรจะทำตามก็ทำตาม ครับ
มีน้องมีงานบ้างยังคะมีคนติดต่อมา
เอ่อมีงานยังลูกอ๋อมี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  มีงานพ่ออ้อมไปงานแล้วครับ
โอ้น้องหล่ออ่ะ
หล่อได้พ่อ
เราขนาดนี้มีด้อมหรือยังครับพี่แจ๊คค่ะ
อ๋อมีเขาเขามีแฟนคลับของเขาเขามีแฟนคลับของเขา
มีด้อมแล้ว
ลงรูปทีหนึ่งคนก็เหมือนเป็นพี่เลี้ยงออนไลน์ครับลงรูปน้องทุกวันได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วนี่ต้องเสิร์ฟไหมคะหมายถึงว่าต้องเสิร์ฟแฟนแฟนคลับหรือว่าแฟนด้อมไหมอะไรอย่างเงี้ย
ก็แล้วแต่ผมว่าแล้วแต่จังหวะมากกว่าครับจะไม่พยายามจะไม่เอาแบบเฮ้ยต้องจับรูปถ่ายรูปนะอะไรผมว่า
ต้องมีคลิปทุกวันคลิปทุกวันไม่ขนาดนั้น
ให้เขาเป็นธรรมชาติมากกว่า
ตอนนี้ก็แบบพูดพูดเป็นคำ
กำลังครับกำลังบ่นเรื่อยเรียกไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ
มีมีคำแรก
เรียกพ่อเรียกป๊าป๊าอาเรียก
ปั๊บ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 
อ่าเรียก้แบบ
ป๊าป๊าแล ว
อืม
ว่าอะไร
แต่หมอบอกไม่มีความหมายนะครับ
เราตั้งเราก็ตั้งความหมายขึ้นมาอีกเลย
ก็คิดว่าเขาเรียกเราอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็คือคนที่สองรอไปก่อนอาจจะแบบให้เขารอช่วยเราเลี้ยงน้องอะไรอย่างเงี้ย
เว้นวรรคก่อนครับ
แต่ก็ตั้งใจที่จะมีอีกคนใช่ไหมคะ
แม่เขาอยากมีแม่เขาอยากมี
ไว้เล่นเพื่อน
โอ้ คุยกับเขาเหรอลูกโอ้
เออหล่อไหมหล่อไหมเนี่ย
หล่อไหม อ่า
บายบายกล้องเร็วบายบายกล้อง
บายบายเลยบายบายเลยตบมือแปะแปะแล้วตบมือแปะแปะเร็วตบมือแปะแปะเร็ว เร็วตบมือแปะแปะมืออ่า
สีแดงไง
ชอบสีแดง
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ
โอเคค่ะพี่แจ๊ค
หล่ออ่ะเป็น ชื่ออะไรอะคะพี่
ชื่อโกสเตอร์ครับ มาจากชาวแก๊งเดอะโกสเตอร์
อ๋อ
ชื่อเดียวในโลกครับ
เดอะโกสคนต่อไปหรือเปล่าเนี่ย
โอ้
แต่โตไวมากเลยนะคะ
โตไวครับสิบเดือนครับ
ไม่กำลังจ้ำม่ำแบบนี้แหละเดี๋ยวก็จะผอมแล้วพอเดินได้
ดูดูดูพี่เขาหนุนดูพี่เขาหนุนดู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 โอ้พี่เขาบอกบอกมือนู่นนู่นนู่น ครับนี่